ปุ๋ยคอกกำลังยายไป ถ้าใส่ปุ๋ยคอกได้นะหมู่พี่น้อง 3 ปีก็บ่ได้ซื้อปุ๋ย งามแฮงงามโดน บ่ว่าหญ้า บ่ว่ายู บ่ว่าข้าว โดยเฉพาะข้าวนี่ โอ้ย จะมันได้ใจแฮงแล้ว คันถืกปุ๋ยคอกแนวนี้ งามนะครับ เพราะว่าสมัยตั้งแต่บ่ทันมีปุ๋ยอยู่พุ้น ผมก็เคยเอาใส่ แบบว่าใส่ปุ๋ยคอกเฮานี่ โอ้ย จะเป็นงาม 3 ปีบ่ทันจืดเด้พี่น้อง ใส่ปุ๋ยแนวนี้ นี่แหละ ฮ้ายกว่าปุ๋ยอินทรีย์พุ้นเด้ หลายเติบอยู่เด้พี่น้องพุ้น ขาวไปเบิด ยายไว้ ยายไว้ แล้วก็จั่งสิมาเทออกจากกระสอบ เอ้ย นี่อดี บ่มีปุ๋ยยี่ห้อใดงามท่อปุ๋ยคอกเฮาดอกพี่น้อง ถ้าหากว่ามีหลายๆ นี่บ่ ข้าวสิได้เคิ่งต่อเคิ่งพุ้นเด้ เคยได้ 100 สอบ สิได้ 200 สอบพุ้นเด้ เหตุผลก็เพราะว่ามันงามอีหลีครับ ลำต้นก็แข็งดีเขียว บ่ล้มง่ายนำ นี่ เหตุผลที่ว่าใส่ปุ๋ยคอกนี่